ตรงนี้มันจะมีเวลาขึ้นไงองสมต้องเด็กนะเออต้องต้องสูงมนา,า,าแม่สูมมากน้าอย่างห้า <laughs> เออมันไม่เห็นตอนปิป๊บปิป๊บปิ๊บปิป๊บอะปิป๊บปิป๊บดิลูกต้องวิดีโอ, <c oughs> อวิดีโออยู่ <c oughs> ไม่เห็นตัหัวอ่ะอุ้ยมาแนละ้วมาแนละ้ว <c oughs> ปลื้ป่าปลืนเออ <c oughs> อย่าวนเลาะสิงูเงี้ยเลยเป็นอด็กเราเลม หลับจริงๆด้วยออีกแล้วใ่ทบอยๆนที่สุดไมหัวเราะเราอะหลับไปซะ ไในที่สุดแย่แล้วไม่ไหวแล้วอ่ะหมดหมดไม่ไหวแล้ว